แล้วก็มีบางส่วนก็คาดหวังว่าโครงการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ของรัฐนะคะ อย่างคลองผันน้ำที่เป็นส่วนหนึ่งในแผนแม่บทน้ำที่เกี่ยวข้องกับโครงการแก้ปัญหาการจัดการน้ำภายใต้งบประมาณ 3 แสนล้านบาท ซึ่งหลังมีการทบทวนแผนแม่บทบริหารจัดการน้ำนักวิชาการเขาก็เสนอว่านะคะท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในเวลานี้ต้องประเมินความคุ้มค่าเอาไว้ด้วย เวลานี้หลายหน่วยงานโครงการของรัฐเพื่อบรรเทาอุทกภัยอย่างเช่นบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะคะก็จะมีคลองระบายน้ำหลากบางบานบางไทรมีการปรับปรุงระบบชลประทานเดิมแล้วก็โครงการจัดทำแผนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาบางส่วนได้มีการอนุมัติและใช้งบประมาณไปแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายโครงการที่อาจจะต้องทบทวนใหม่จากการประเมินสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตก็บอกว่าปกติแล้วการแก้ปัญหาลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะออกแบบล่วงหน้าไว้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่พอสำหรับปัญหาโลกร้อนนะคะจากอากาศแปรปรวนซึ่งงานวิจัยบางส่วนพบว่าโครงการที่อยู่ในงบประมาณ 3 แสนล้านบาทของรัฐอาจจะแก้ปัญหาได้เพียง30%โดยเฉลี่ยในพื้นที่ภาคกลางนะคะหากเทียบกับปริมาณน้ำอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปี 2554 จึงเสนอให้มีการพิจารณาใหม่และร่วมกันหาพื้นที่หน่วงน้ำให้มากที่สุดก่อน
เพราะฉะนั้นมันต้องกลับมาพิจารณาใหม่เลย กลับพิจารณาใหม่ว่าทางบนเนี่ยหลักการก็คือว่า ทางบนเนี่ย ต้องหน่วงน้ำให้ได้มากที่สุดก่อน คุณทำยังไงอะ หน่วงน้ำให้ได้คือหมายว่าไม่ใช่ว่าฝนที่ตกทุกเม็ดจะต้องลงมา อย่างนี้ยังไม่เอาไม่อยู่ นะเพราะฉะนั้น flood simulation ที่เราทำ เราไม่ได้คำนึงถึงว่าทางบนเนี่ยจะหน่วง เห็นไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะหน่วงตรงไหนบ้างใช่ไหม ต้องหาพื้นที่หน่วงน้ำหาพื้นที่เก็บกักเก็บที่เรียกว่าแก้มลิงหาให้เยอะ นั่นเป็นประเด็นแรกที่ทำ นะประเด็นที่สองคือว่าแน่นอนบางพื้นที่ที่เขาทำนาอยู่เนี่ย ในที่ลุ่มต่ำนะครับที่ไม่ได้เป็นแก้มลิงเนี่ย ยินดีที่จะเป็นที่รับน้ำอย่างเงี้ยก็ต้องคุย
ปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็เปิดเผยว่าปัจจุบันทั่วโลกนั้นกำลังเผชิญกับปัญหาความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศไทยเองนะคะปริมาณรูปแบบการตกของฝนเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะจากตกกระจายเป็นตกเฉพาะจุดและหนักขึ้นค่ะการออกแบบโครงสร้างอาจจะต้องทำควบคู่ไปด้วยส่วนทางด้านของสทนช.ในฐานะหน่วยงานกลางนโยบายด้านน้ำของประเทศนั้นจำเป็นต้องปรับปรุงแนวทางและกรอบเป้าหมายแผนแม่บทน้ำ 20 ปีในช่วงปี 2566 ถึง 2580 ใหม่นะคะเพื่อให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรวมถึงการปรับปรุงการขับเคลื่อนเป้าหมายจากภาพรวมส่วนกลางและข้อมูลระดับลุ่มน้ำไปบูรณาการเพื่อให้สอดคล้องกับการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาระดับพื้นที่นะคะขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการลุ่มน้ำนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะเกษตรพยากรณ์ช่วงนี้หลายพื้นที่นะคะก็มีการคำนวณกันอยู่แล้วว่าฝนจะตกมากขึ้นค่ะชวนคุณผู้ชมนะคะไปดูภาพปลาตีนสีสันสวยงามนับพันตัวนะคะที่หากินตามแนวป่าชายเลนอ่าวลึกนะคะที่จังหวัดกระบี่บ่งชี้เรื่องของระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่นายนิวัฒน์วัฒนยมนาพรผู้ทรงคุณวุฒิด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีท้องถิ่นหน่วยงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะและศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดกระบี่บันทึกฝูงปลาตีนหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าปลาลาฉะจำนวนมากอาศัยตลอดแนวชายป่าชายเลนระยะทางกว่า100 เมตรที่บ้านอ่าวน้ำหมู่ที่2ตำบลแหลมสักนะคะ แล้วก็อยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ฝูงปลาตีนที่เห็นนี้นะคะก็มีลายจุดสีสันสดใสค่ะฟันคู่หน้า2ซี่ตาโตประมาณ 5-10 เซนติเมตรโดยฝูงปลาตีนนั้นมักรวมกลุ่มกันและไม่ว่านะคะจะพบที่ไหนส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยมีการต่อสู้แย่งชิงอาณาเขตกันเท่าไหร่นะคะจากที่เห็นเนี่ยในภาพบางตัวมันกระโดดไปมานะคะตัวนี้มันบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบพื้นที่นะคะระบบนิเวศในพื้นที่ในท้องถิ่นว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ